มาแปรใครจะไปถึงห้าร้อยก่อนนั่นเห็นไหมโน่นนะมาสิ
มาค่ะ
เอาลืมข้าว
เตรียมตัว
โอ้ยหลุดไปได้ไง
โอ้
หลุดไปได้ไง
โอ้ย
โอ้
โอ้
ตุ้งตึงตึงมาแล้วแปรเอ้ยมาแล้ว งูอู ตุ้งโอ้ยออกข้างไปแล้วค่ะ
โอ้ย มืออ่อนแล้ว
อุ้ย
โอ้มันคือบ่อยู่คือของเจ้าเนี่ย
โอ้ ตึง
คอยสิได้บ่ละมือนี่
ตึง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 
แม่นเหมือนจับวางนะคะยายเลี่ยน
ตึงตึงตึง โอ
โอ้
เธอก็แม่นเหมือน้กันนะ
มามามาตำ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 
ตึงโอ้ ตึง
โอ้
ตึง
โอ้
ตำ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  ชิดพี่อ่อมเลยเด้อจ้า
จ้า ออมละมันบ่ตี <laughs> มันบ่ได้มันเลยได้ออมไปกันโอ้สิน้องออมไม่สิทธิ์พี่เลยเด้อ
ออมจังได้สิน้องบ่เก่งเท่าสิพี่แหม
โอ้ย ก็เก่งคือกันล่ะโอ้สิน้องคือเก่งแท้
โอ้
ไป
เก่งบ่พี่โอ้
เอาบ่ ไป
ตึงโอ้ยบ่ติด บ่ได้เสย ไปลูกโอ้
โอ
เส้ยตึงตึงโอ้ติดเสย
ซ้ำนั่นนึงก็กล้าแล่นขึ้นไปขี่น้ำเขาเนาะเลียน
ได้เสยเนาะเออ ตึงตึงโอ้เก่งเนาะเธอเห็ดเป็นเนาะ
ไปลูกไป
โอ
สิสิพี่กำลังออมมือให้สิทธิ์น้องอยู่โอ้
้ โอ้โหโห ตึง
ไป
ตึงโอ้ย
โอ้
ปาดขึ้นที่ข้อเขาเสย ได้เสย ตึงลูกโอ้เริ่มยากเข้าไปแล้วค่ะ
ยากแล้วนะคะ
เริ่มจะไม่กินแล้วนะ ตึงนะคะโอ้
โอ้
ได้เสยได้เสยตัว
พูดละ
<laughs> ตัวเดียว โอ
กิน้ยากแน่ต้องแก่นเท่าบัดนี่
ตึงโอ้ย
ขี่ไปเลยลูก
ขี้คอเขาเลยลูกโอ้ย ตึง
ว้าว
โอ้
อีกแบงค์เดียวจบเกม
ได้เสยเลยนะเธอ โอ้ โอ้
โอ้เกือบเกือบเกือบค่ะ
มีสิลุ้น
ตึงโอ้
โอ้ยจะเฝ้าตึงถอยมันขี่ก่อนเนี่ย หัวใจสีไหวน้ำเธอ
เดี๋ยวยายเรียนใจเย็นค่ะสมาธิ ดูยายแปรจะทำให้ดูนี่
อื
น่า
ม
ใจเย็นค่ะ
ต้องเอาลงช่องนั้นเท่านั้นถึงสิได้โอ้
ตึงโอ้
แม่นเหมือนอะไรคะยายเลียน
โอ้โอ้
แม่นเหมือนอะไรทองเรียน
โอ้ โอ้ฮะ
แม่นคือหยัง
โอ้ยมือแม่นมือหมัน
มือแม่นเหมือนจับวาง
เหรอ
เออ
โอ้
มาใครจะได้ห้าร้อย
ตึง
โอ้ทำไปเล่นนะคะห้าร้อยเลยนะยายเลียน
ช้า โอ
โอ้ ยาย้เป้ได้หรือเปล่า
อู
โอ้ยายเลียน้ค่ะ
โอ้ย
ยายเป้ เกือบเลียนเกือบเป้ เป้มาหรือเปล่าไม่มาเลียนมาหรือเปล่าไม่มาเป้มา เลียนมาเป้มา เลียนมาโอ้โหอันสุดท้ายอันสุดท้ายจะได้หรือเปล่ากินยากมากเลย
กินยากแล้วนะเลียน
จึง
ใจเย็นค่ะใจเย็น
อู้
โอ้เขาต้องโยนเขาช่องนั้นเท่านั้นเขาพอสิได้
ต้องโยนค่อยๆนะคะเพราะว่ามันแข็งแรง
ต้องเรียน
หา
แห หาโอ้
ตึงตึงตึงอะดึงดึงอะดึง
ตึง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 
ตึงตึงตังตึงตึง ตึง
โอ้
ตึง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 